สวัสดีครับ พบกับช่อง Seeoong อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมมา เยี่ยม บ้านไม่ใช่บ้านสิ วัดดิน เรียกว่าวัดดินนะครับ ที่นี่ตั้งอยู่ที่ บ้านห้วยเลื่อนนะครับอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะฮะ คือตรงนี้เนี่ยผม ได้รู้มาว่า ทั้งตัวโบสถ์เนี่ยทำด้วยดินนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ย มีอาคารหลายหลังที่ ทำจากดินนะครับ ก็คือเป็นอาคารดินนะฮะ ยกตัวอย่างก็คือหลังนี้นะครับ หลังนี้เป็นหลังที่ หลังแรกเลยนะครับที่พอดีถ้าเข้ามาจากตัว เดินทางเข้ามาในวัดเนี่ยจะเจอเป็นหลังแรกเลยนะครับ นี่ฮะ เป็นอาคารอเนกประสงค์อะไรประมาณนั้นนะ และเดี๋ยวผมจะ พาทุกคนเข้าไปดู โบสถ์ดินนะครับ ข้างในนู่นนะฮะซึ่งเป็น ดูเป็นเหมือนแบบ โบสถ์ที่สวยงามมากนะฮะ วัดนี้ชื่อว่าวัดบวรดิน วัดบวรดิน หรือชื่อเดิมคือ วัดห้วยเลื่อนนั่นเองนะครับ นี่ฮะ นี่ครับโบสถ์ดินแอดน่าน นะฮะ และเดี๋ยวผมจะ ปักหมุด แผนที่ของวัดตรงนี้นะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจที่ อยากจะมาเยี่ยมชมนะครับ นี่ครับตำนานดินเมืองเจียงกาง ดินหลวงดินลาดคือ สามัคคีธาตุแห่งสยาม โบสถ์ดินหลังแรกของจังหวัดน่านนะฮะ แค่ซุ้มประตูก็อลังการแล้ว นี่ครับ นี่สวยงามมากครับ ข้างในโน่นนะครับเป็นโบสถ์ที่ ทำจากดินนะ ว่าไง ว่าไงว่าไงว่าไง ว่าไงครับ ตกใจกลัว พอดีผมเจอหลวงพี่นะ เดี๋ยวจะเข้าไป กราบนมัสการครับ หลวงพี่ วันนี้จะมาแอวดูโบสถ์ดินนะครับ
ได้ไง
โอ้อันนี้คือ ผมขออนุญาต ถามข้อมูลหน่อยนะครับอัน
ฮะ
ตั้งกุฏินี่ก็เป็นโบสถ์เป็นดินหมดครับ
ดิน ฮะ
นี่ทำตั้งแต่เมื่อใดครับ
หลายปีแล้วเหรอ10 กว่าปีแล้วก็ยกแผ่นดินมานี่
ครับ
อืม
สวยดีเนาะครับเนาะ
วิหารก็ขึ้นพอจนบนเลยนั่นน่ะดินอยู่จนบนพุ่น
ครับ
ก็ฉาบสีดินหมดเลย แล้วเป็นโค้งปูนเนาะ
ครับ
แต่กุฏิมันนี่มันมีโค้งเนอะ
มันมีโค้ง
บ่ใช่เสา
บ่ใช่เสา
ก็
อืม
ดินซับ
นี่อันนี้คือแบบ เวลาก่อขึ้นมาก่อผนังขึ้นมาเลยแล้วก็ เอาโครงสร้างของหลังคาคือวางตั้งบนเลยเหมือนกันครับ อืมอืมอืม
นี่เขาจะไปประตูนี่เขาก็ หน้าต่างนี่เขาก็เอา ผักไม้ไหม เป็นตัวที่ เปลี่ยนจุดมันข้างเขาก็ใส่มันนั่นนี่แบบไหน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อันนั้น เสาเขาก็ก่อซับโอ้นี่
อืม วิมานดิน <laughs> เอ้ยกุฏิดิน <laughs> วิมานดินไม่ใช่นะ อันนี้ก็แม่นหมดนะครับเนาะอันนี้เป็นกุฏิครับเนาะ
แม่นกะ มันก็กุฏิหมดเลย
โบสถ์นี่สร้างเมื่อปีไหนครับเนี่ย
โอ้รายละเอียดลืมแล้วปี ลูกก็ลืมไปละ
อืมโอ้นี่ยังหันเป็นอันก้อนอิฐอยู่เนาะ
นี่ละไว้ไปได้
อันนี้เป็นก้อนอิฐเปื่อยเนาะ ดินก็คือใจดินต่ำมันนี่เลยเหมือนกันครับ
ดิจบปวดหัวเนี่ย
อืม อืม โอ้สวยงามเลย อันนี้เป็นดินจอมปลวก
อย่างก็อยู่กันบน
ครับ ที่บีอยู่ กี่รูปครับนี่
อยู่เสียอยู่เดี๋ยวพระครูก็มาอยู่ตัวนี่น่ะ
อืม
ไปจำอยู่ตีนี่กี่เนี่ย
ครับ
ไปมาสร้างอยู่นี้
อืม โอ้ ถ้าหลังใหญ่มาก <laughs> ใจเวลาสร้างหลายปีอยู่ครับเนาะ เออ สวยงามมากเลย เป็น วิหาร เข้าไปทางไหนได้ไหมครับเนาะ
ได้จ้ะ
ครับอันเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
ปืนก็ได้ปืนก็เข้าไปได้
ครับอ๋อ อ๋อต้องรูปนี้เป็น
ไปจันไปสองจันเนาะ
อืม อันนี้เป็นห้องใต้ดินนะครับเนาะ โอ้ มี จิตรกรรม ภาพวาด เป็นโครงสร้างคอนกรีตเนาะรองรับตั้งหลุมนะครับเนาะ นี่ก่อสร้างอันนี้คือยังก่อสร้างอยู่เหมือนกันครับ
อันนี้ยังกระหู
ก่อสร้าง อืม อ๋อกำลังจัดพระพุทธรูปเนาะ โอเค เดี๋ยว ขออนุญาต ขึ้นคอจันบน ขึ้นไปดูชั้นบนกันครับ ถอดรองเท้าหลุมนะครับเนาะ ถอดรองเท้าสวยมาก ฐานจะเป็นกระเบื้องดินนะครับแล้วก็ ตัวอิฐตัวนี้มันจะเป็นอิฐโบราณ ไปดูด้านในครับ และนี่คือผนังวิหารนะครับผนังวิหารนี่คือ ทำจากดินนะครับ ทำจากดิน อันนี้เป็นการ ฉาบด้วยน่าจะเป็นสูตร แป้งมันหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไปดูด้านในครับ ไหว้พระนะครับ ตรงนี้เป็นด้านในก็เป็นผนังดินนะครับ อยากเห็นตอนสร้างเหลือเกิน <laughs> สวยงามมาก ผนังทั้งสี่ด้านนะครับทั้งสี่ด้านเป็นผนังดินนะครับ แต่ ตรงฐานผนังขึ้นไป ถึงด้านบนก็ น่าจะมีอยู่สัก 15 เมตรได้นะ สูงมากนะครับ พระพุทธรูปปางสวยมาก นี่ครับ ให้ดูรอบๆนะ นี่ ก็ฉาบแบบ ธรรมดาเรียบๆนะ ไหว้พระก่อนก็ได้ ไหว้พระ
ไว้ตรงไหน
ตรงนั้นก็ได้ ตัวเสาด้านหน้านะครับตัวเสาด้านหน้าก็จะเป็น คอนกรีตนะฮะเป็นคอนกรีต ตัวโครงสร้างที่รับตัวหลังคาด้านบนก็เป็นคอนกรีตนะฮะ ด้านบนเนาะ แต่ว่าตัวผนังนะครับผนังทั้งหมดของ ตัววิหารเนี่ยก็จะ ทำจากดินนะฮะทั้งสี่ด้านเลยนะครับ ก็ฉาบด้วย สูตร แป้งมันทางด้านนอกแล้วก็ด้านในนะฮะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะ ตัวผนังเนี่ยมันจะอยู่ ในร่มเนาะเพราะว่าตัวหลังคาเนี่ยมันจะ ยื่นชายคาจะยื่นคลุมออกไปค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ไม่ต้องเสี่ยงเรื่อง โดนฝนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใช้แป้งมันก็ไม่น่ามีปัญหานะฮะ จะพาเดินชมเนาะ นะฮะ ด้านหลังก็เป็น สูตรการฉาบแบบ ทั่วไปเหมือนที่เราใช้กันนะฮะในสูตรที่เรา รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ก็คือสูตรแป้งมันนั่นเองนะฮะ ก็จะมีร่องรอยของ ก็ยิ่งก็มีร่องรอยของมือเนี่ยนะฮะเป็นใช้มือเนี่ย เป็น ฉาบตัวผนังนะฮะ นะครับ สวยงามสวยงาม
วัดบวรดินหรือวัดห้วยเลื่อนนะครับ เริ่มต้นก่อสร้างเมื่อปี 2554 จากการที่ มีการก่อสร้างฐานและก็โครงสร้างโบสถ์ขนาดความกว้าง 9 เมตร ยาว 11 เมตรเป็นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังขาดปัจจัยอีกจำนวนมาก ประกอบกับบ้านห้วยเลื่อนเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายนะครับ ก็ชาวบ้านก็ทำการเกษตร ดำเนินชีวิตแบบดั้งเดิมนะครับกำลังทรัพย์จึง ไม่ได้มากมายนะครับ จึงได้รับการแนะนำจาก นาวาเอกวิรัตสมจิต และก็ดร.ธัญญาธันทิพพสารนะครับ ให้ สร้างวัดโดยการใช้ วัสดุที่ใช้ดินในการสร้างนะครับ จากแนวคิดที่ว่าใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์สูงสุด ใช้ทุนทรัพย์น้อยนะครับ ประชาชนในท้องถิ่นก็มีส่วนร่วมด้วยนะครับ ซึ่งสามารถสร้างอัตลักษณ์ให้โดดเด่นได้ให้กับวัดห้วยเลื่อนแห่งนี้นะครับ เริ่มต้นเนี่ยก็จะมีจิตอาสานะครับ ก็ระดมกันมา รวมทั้งผู้มีจิตศรัทธาด้วยนะครับ มาร่วมแรงร่วมใจกัน ในการที่จะ รวมพลังที่จะสร้าง โบสถ์หลังนี้เนี่ยให้สำเร็จตามเป้าหมายนะครับ รวมถึงชาวบ้านบ้านห้วยเลื่อนเองก็ ไปศึกษาดูงาน เรื่องการสร้าง บ้านดิน เรื่องการใช้วัสดุในการสร้างดินเนี่ย เพื่อที่จะมา สร้างโบสถ์หลังนี้ให้ สำเร็จตามเป้าหมายนะครับในที่สุด เริ่มต้นจากปี 2554 นะครับ กว่าจะสำเร็จได้ก็ใช้เวลาหลายปีเหมือนกันครับ ถึงปี 2560 ถึง 61 นะครับ ก็ สร้างเสร็จสมบูรณ์นะครับ ไม่เฉพาะแค่โบสถ์หลังใหญ่หลังนี้หลังเดียวนะครับ ที่สร้างด้วยดิน ก็จะมีทั้งอาคารอเนกประสงค์ แล้วก็ มีกุฏิที่พักสงฆ์ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ เดินทางมาถึงจังหวัดน่านนะครับ ก็สามารถแวะเวียนเข้ามา เยี่ยมชมโบสถ์ดินหลังนี้นะครับ ได้ที่ บ้านห้วยเลื่อน ที่อำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ